ศาลปกครองนะครับ
เพราะว่าทาง หลายๆฝ่ายเนี่ยก็ตามล่านะคะว่าตอนนี้เนี่ยทักษิณอยู่หนใดนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูข่าวของคุณศรีสุวรรณนิดนึง คุณศรีสุวรรณนะคะก็เคลื่อนไหว คือก่อนหน้านี้มีข่าวแล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะก็มีทาง เดี๋ยวขอลำลึกก่อน ก่อนหน้านี้นะคะจะมีข่าวเมื่อหลายวันก่อน เราไปดูข่าวก่อน อืมขอเปิดข่าวก่อน อ่าจะเป็นข่าวนี้นะคะในการที่จะมีการไปบุกที่ชั้น สิบสี่ เพื่อพิสูจน์เลยว่าทักษิณเนี่ยยังหลบซ่อนตัวอยู่ที่นั่นหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกบอกว่าการที่ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรต่างๆของทักษิณเนี่ยแสดงว่ามันมีเงื่อนงำละ แล้วก็ทาง คุณชัยธวัฒน์ก็ส่งเสริมเหมือนกันก็คือ มันอะไรยังไงเนี่ยคุณต้องทำให้มันโปร่งใสมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าคุณจะให้เขากบดานอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบนะคะแล้วก็จะบอกว่าอยู่บนชั้น สิบสี่ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่นะคะก็ จะมีการขอไปพิสูจน์ที่ชั้น สิบสี่ เขาบอกว่ากมธ.ตำรวจนะคะนัดหลังปีใหม่ส่วนอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็แบไตนะคะว่าพ่อเนี่ยพ้นโทษเร็วก็ยิ่งดีนะนี่จะเป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบห้า เนาะ เขาบอกกมธ.ตำรวจเนี่ยผิดหวังราชทัณฑ์ตอบคำถามไม่ชัดปมในการส่งทักษิณเนี่ยนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ พร้อมกับแจงขั้นตอนในการคุมตัวในเรือนจำทั้งไม่กักตัวไม่มีการตัดผมไม่ตรงกันด้วยเตรียมที่จะขอคำอธิบายแล้วก็กระทรวงยุติธรรมอีกรอบหนึ่งนะคะก่อนที่จะมีการนัด มีการนัดนะคะหลังปีใหม่ ก่อนวันเด็กจะมีการบุกไปบนชั้น สิบสี่ เพื่อพิสูจน์ ส่วนอุ๊งอิ๊งเนี่ยรับในฐานะลูกอยากให้พ่อเนี่ยได้รับการอภัยโทษยิ่งเร็วก็ยิ่งดีแล้วก็บอกว่าไม่รู้ระเบียบใหม่ราชทัณฑ์เอื้อทักษิณหรอแล้วก็เทพไทยเนี่ยร่อนจดหมายเปิดผนึก ขอให้นักโทษเด็ดขาดชายแม้วนะคะเสียสละและเห็นแก่ความยุติธรรมด้วย ที่รัฐสภานะคะในวันที่ สิบสี่ เนี่ยในการประชุมกมธ.การตำรวจก็มีนายชัยชนะเดชเดโชเป็นสสนครศรีธรรมราชนะคะพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะของประธานกรรมการ ประธานคณะกรรมการดีกว่านะของการตำรวจเนี่ยเป็นประธานการประชุมแล้วก็มีการพิจารณาในเรื่องนี้นะมีการร้องเรียนของนายวัชระเพชรทองซึ่งเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ขอให้มีการตรวจสอบการควบคุมตัวของทักษิณด้วยนะนี้ก็เป็นเรื่องราวอันเก่าเนาะที่ เขาได้มีการเคลื่อนไหวต่อมานะคะวันนี้มีการรับไม้ต่อเลยจ้ามาดูกัน ก็ถ้าย้อนกลับไปนะคะ ศรีสุวรรณเนี่ยเขามีการเปิดเผยนะคะวันวันนี้เนี่ยแหละเมื่อประมาณ สิบนาฬิกานะคะว่า ทางองค์กรของเขาเนี่ยจะเดินทางไปยื่นฟ้องอธิบดีกรมราชทัณฑ์กับพวกแล้วก็นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจด้วยต่อศาลปกครองกลางนะคะถนนแจ้งวัฒนะฐานให้ อำนาจหรือว่าดุลยพินิจที่มิชอบและมีการละเลยต่ออำนาจหน้าที่ที่กำหนดเอาไว้ให้ปฏิบัติเพื่อให้ศาลนั้นวินิจฉัยว่าการให้ ทักษิณไปรักษาตัวนอกคุก เป็นไปโดยมิชอบและมีใครบ้างที่ใช้อำนาจเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณและสั่งให้นักโทษเด็ดขาดชายกลับมารับโทษในคุกตามคำพิพากษาให้ครบด้วย นอกจากนั้นยังขอให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยแล้วก็สั่งให้กรมราชทัณฑ์เพิกถอนระเบียบให้ผู้ต้องขังไปคุมนอกเรือนจำสองร้อยห้าสิบ อ่ะขออภัยไม่ใช่สองร้อยห้าสิบหกหมายถึงว่า ไอ้เพิกถอนระเบียบที่จะให้ ผู้ต้องขังเนี่ยไปคุมตัวนอกเรือนจำนะคะก็คือเหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยกับกฎหมายอันนี้ไม่เห็นด้วยกับการอนุโลมลักษณะแบบนี้ ทางศรีสุวรรณก็เลยบอกนะคะว่าให้ยกเลิกคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่มองว่า ถ้ามันเป็นในลักษณะของความจริงอ่ะมันก็สมควรจะให้เขาไปรักษาตัวถูกไหมอย่างในเรื่องของอากงในอดีตนี่ก็ใช่ก็คือเขาเป็นมะเร็งมึงจะให้เขารักษาที่ไหน เพราะฉะนั้นน่ะในในเคสของศรีสุวรรณน่ะเรามองว่ามันไม่ถูก ถ้าเขาป่วยจริงคุณก็ต้องให้สิทธิในการรักษาตัวถูกไหม ไม่ใช่ว่าจะเอาไปดองไว้ในนั้นแล้วคุณก็รักษาไม่ได้อันนี้มันไม่ถูกต้อง เหมือนที่ผ่านมาอย่างในกรณีของอากงละหนึ่งใช่ไหมคะสองก็คือในกรณีของคุณเอกชัย ที่เราพูดถึงเรื่องเนื้องอกในตับฝีในตับอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ทางคุณแหวนเนี่ยก็เคยไปยื่น ขอให้นำตัวคุณเอกชัยเนี่ยออกมารักษาตัวข้างนอกแต่ว่าเขาไม่อนุญาตนะแต่ว่าในเคสของศรีสุวรรณเนี่ยคือพูดในลักษณะที่ว่าควรจะยกเลิกไอการ ออกกฎลักษณะแบบนี้ก็คืออนุโลมให้ออกมารักษาตัวข้างนอกแต่ว่าอันนี้เขาก็คงจะพูดในลักษณะของทักษิณนะนะเพราะว่าเขากลัวมันจะเป็นช่องโหว่ของการลักไก่อะไรประมาณนี้ แล้วก็บอกว่า เนี่ยแหละก็คือขอให้มีการเพิกถอนระเบียบอันนี้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับทักษิณโดยมิชอบด้วยกฎหมายเพื่อให้คำพิพากษาของศาลนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนดั่งเดิมนะคะอันนี้คือศรีสุวรรณได้ประกาศเอาไว้แล้วก็ต่อมา ศรีสุวรรณบอกว่า ขออัญเชิญนะคะพระบรมราโชวาทในพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติณค่ายลูกเสือวชิราวุธ จังหวัดชลบุ จังหวัดชล ชลบุรีนะขออภัย จังหวัดชลบุรีในวันที่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง โอ้โห ยาวนานมากนะคะ หลายปีเลย ก็บอกว่าควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ ก็คือเป็นพระบรมราโชวาทนะคะ มาฟังกันแบบเต็มๆ ประโยคนี้จะได้ยินกันบ่อยมากนะ บอกว่าในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุข เรียบร้อย จึงมิใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ แล้วก็ต่อมานะคะ ศรีสุวรรณก็เข้าฟ้องนะคะ ลุยฟ้องอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจในเรื่องของการเอื้อให้ทักษิณนั้นมานอนแอบซ่อน เขาเรียกว่า ไม่ยอมเข้าคุกนะคะ แล้วก็เป็นไปตาม ที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าเป็นระดับ วี วี ไอ พี เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาฟังคำพิ-อ่า คำ เขาเรียกอะไร คำยื่นนะ คำยื่นร้องของทาง คุณศรีสุวรรณกันละกันนะคะ ว่าเขาไปร้องวันนี้ว่าอะไรบ้าง สักครู่ค่ะ
นะครับ รับโทษตามคำพิพากษาของศาลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาที่ผ่านมา แต่ยังไม่ทันที่จะได้ถูกจองจำหรือถูกคุมขังในทัณฑสถาน ก็มีความพยายามช่วยเหลือเกื้อกูลกันของผู้ถูกฟ้องคดี ในการวินิจฉัยว่าคุณทักษิณป่วย และส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ทั้งๆโดยที่โดยพรบราชทัณฑ์ปี หกสิบ มาตรา ห้าสิบห้า กำหนดไว้ชัดเจนว่าการส่งตัวผู้ป่วยหรือผู้ต้องขังไปรักษาตัวโรงพยาบาล นอกทัณฑสถานนั้น จะต้องเป็นโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิต และก็เป็นโรคติดต่อสองโรคนี้เท่านั้น ส่วนโรคอื่นกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ เมื่อกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ก็จึงไม่สามารถอนุญาตได้ แต่ นะครับผู้ถูกฟ้องคดีก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จนกระทั่งวันนี้จะครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว การพักรักษาตัวในห้อง พิเศษนะฮะของโรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณก็ยังคงอยู่ต่อไป นะครับ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้กลับมานะฮะคุมขังที่ทัณฑสถานพิเศษกรุงเทพแต่อย่างใด และตลอดระยะเวลาเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ผ่านมา เราก็จะเห็นกิจกรรมในการที่จะสร้างเงื่อนไข ในการที่จะขอพักรักษาตัวต่อ ไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างว่าทำการผ่าตัด หรือการปล่อยภาพหรือคลิป เอ่อ ปล่อยภาพเพียงภาพเดียวออกมาว่ามีการเคลื่อนย้ายไปทำ ซี ที สแกน ซึ่งจะป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ แพทย์พยาบาลพยายามจะอ้างมาโดยตลอดว่าเป็นเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลมีกฎหมายรองรับ แต่สำหรับนักโทษอื่นๆเนี่ยก็ออกมาแถลงเป็นต่อยหอยว่าสามารถ เป็นโรคนั้นโรคนี้ป่วยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่กรณีของคุณทักษิณเนี่ยเก็บงำปิดงำเงื่อนไขเหล่านี้มาโดยตลอดฟ้องต่อกกต.เอ้ยต่อ ศาลปกครองนะครับ เอ่อเพื่อยื่นฟ้อง เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานรัฐสี่คนด้วยกันนะครับ คนแรกคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ คนที่สองก็คือผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ คนที่สามก็คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ คนที่สี่ก็คือนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ฐานใช้อำนาจหรือดุลพินิจโดยมิชอบ และละเลยการปฏิบัติหน้าที่ เอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณชินวัตร ไปนอนพักตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ และยังมีการออกระเบียบ เพื่อให้ไปพักโทษนอกทัณฑสถาน มาบังคับใช้เมื่อวันที่เจ็ดธันวาที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมาย นะครับ และในการยื่นฟ้องวันนี้เนี่ย องค์การได้ขอให้ศาลได้ไต่สวนเป็นการฉุกเฉิน เพื่อทุเลาการบังคับตามคำสั่งทางปกครอง นะครับ เพื่อให้มีงานระงับ การบังคับใช้ระเบียบ อนุญาตให้ผู้ต้องขังไปถูกคุมขังยังที่บ้านหรือนอกสถานเรือนจำได้ นะครับ เรื่องนี้เป็นมูลเหตุที่สืบเนื่องมาจากกรณีที่คุณทักษิณ ได้เข้ามามอบตัว นะครับ รับโทษตามคำพิพากษาของศาลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาที่ผ่านมา แต่ยังไม่ทันที่จะได้ถูกจองจำหรือถูกคุมขังในทัณฑสถาน ก็มีความพยายามช่วยเหลือเกื้อกูลกันของผู้ถูกฟ้องคดี ในการวินิจฉัยว่าคุณทักษิณป่วย และส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ทั้งๆโดยที่โดยพรบราชทัณฑ์ปี หกสิบ มาตรา ห้าสิบห้า กำหนดไว้ชัดเจนว่าการส่งตัวผู้ป่วยหรือผู้ต้องขังไปรักษาตัวโรงพยาบาล นอกทัณฑสถานนั้น จะต้องเป็นโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิต และก็เป็นโรคติดต่อสองโรคนี้เท่านั้น ส่วนโรคอื่นกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ เมื่อกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ก็จึงไม่สามารถอนุญาตได้ แต่ นะครับผู้ถูกฟ้องคดีก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จนกระทั่งวันนี้จะครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว การพักรักษาตัวในห้อง พิเศษนะฮะของโรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณก็ยังคงอยู่ต่อไป นะครับ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้กลับมานะฮะคุมขังที่ทัณฑสถานพิเศษกรุงเทพแต่อย่างใด และตลอดระยะเวลาเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ผ่านมา เราก็จะเห็นกิจกรรมในการที่จะสร้างเงื่อนไข ในการที่จะขอพักรักษาตัวต่อ ไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างว่าทำการผ่าตัด หรือการปล่อยภาพหรือคลิปเอ่อปล่อยภาพเพียงภาพเดียวออกมาว่ามีการเคลื่อนย้ายไปทำ ซี ที สแกน ซึ่งจะป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ แพทย์พยาบาลพยายามจะอ้างมาโดยตลอดว่าเป็นเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลมีกฎหมายรองรับ แต่สำหรับนักโทษอื่นๆเนี่ยก็ออกมาแถลงเป็นต่อยหอยว่าสามารถ เป็นโรคนั้นโรคนี้ป่วยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่กรณีของคุณทักษิณเนี่ยเก็บงำติดงำเงื่อนไขเหล่านี้มาโดยตลอดฟ้องต่อกกตเอ้ยต่อ ศาลปกครองนะครับ เอ่อเพื่อยื่นฟ้อง เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานรัฐสี่คนด้วยกันนะครับ คนแรกคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ คนที่สองก็คือผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ คนที่สามก็คือผู้อำนวยการ
โอเคนะคะ กลับมาแล้วจ้า ก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับ การออกมา หาเรื่องใส่ตัวนะคะ แต่ว่านี้ก็ต้องขอบคุณนะ เพราะว่าหลายๆครั้งเวลาที่ทางคุณศรีสุวรรณออกมาเนี่ย หลายๆคนก็จะหมั่นไส้เนาะ แล้วก็มีมีการแบบ เขาเรียกอะไรอยากจะประเคนเข้าอ่ะ เออ อยากจะประเคนเข้าหน้าสักรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตามที่เคยมีคนเขาจัดหนักให้นะ แต่ว่าโอเค หลายๆคนตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกเช่นกันนะคะ เพราะว่าทักษิณเนี่ยเขาก็ใช้ ความดีลของเขาเนี่ยแหละ ที่จะเข้าไปหลบซ่อนตัวหรือว่าไปกบดานอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทราบนะคะ อันนั้นเป็นความเคลื่อนไหวของคุณศรีสุวรรณจรรยา ต่อมาเราดูในความเคลื่อนไหวของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะ ก็วันนี้เช่นกันค่ะ คุณชัยธวัฒน์เนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเย็นนี้นะ บอกว่าขอจี้ให้รัฐบาลเนี่ยเคลียร์ให้ชัดเลยว่าทักษิณนอนโรงพยาบาล หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แล้วก็มีการใช้อภิสิทธิ์เหนือคนอื่นหรือไม่ แล้วก็ระเบียบใหม่ของราชทัณฑ์เนี่ยหวั่นว่าจะถูกใช้เป็นสองมาตรฐาน แล้วก็หึ่มนะคะในเรื่องของฝ่ายค้านต้องมีการ เข้าตรวจสอบอย่างแน่นอนก็คือไม่ปล่อยให้ลอยนวล วันนี้นะคะที่รัฐสภาก็คุณชัยธวัฒน์นะคะได้ให้สัมภาษณ์ถึงระเบียบกรมราชทัณฑ์เรื่องของการคุมขังนักโทษนอกเรือนจำที่สังคมจะมองว่ามันอาจจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับทักษิณนะในกรณีที่ จะต้องยอมรับเลยว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ย เป็นที่จับจ้องในสังคมออนไลน์เลย เราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานมาโดยตลอดเลย โดยคุณชัยธวัฒน์กล่าวต่อไปว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งทางด้านการเมืองด้วย เราจึงคาดว่า มันจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการตั้งคำถามเยอะโดยเฉพาะในกรณีของทักษิณซึ่งยังไม่ต้องพูดถึงระเบียบราชทัณฑ์ในการควบคุมตัวนอกเรือนจำ ขณะนี้เนี่ยทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจมันจะครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว จึงได้เกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมทักษิณถึงได้รับการปฏิบัติที่ดูเหมือนว่าจะเป็นอภิสิทธิ์ เป็นระดับ วี วี ไอ พี เหนือกว่าผู้ต้องขังคนอื่น เราเนี่ยเห็นด้วยเลยว่าถ้าหากผู้ ผู้ต้องขังเนี่ยมีปัญหาทางด้านสุขภาพจำเป็นเนี่ยต้องได้รับการรักษาพยาบาล แต่หากโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นมีศักยภาพไม่เพียงพอ ผู้ถูกคุมขังควรที่จะได้รับสิทธิ์ในการออกไปรักษาตัวข้างนอกได้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ต้องขังน้อยมากที่จะได้รับสิทธิ์นี้ ผู้ต้องขังหลายคนมีปัญหาทางด้านสุขภาพอย่างรุนแรง แล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์นี้ แถมยังมีการเพิกเฉยด้วยซ้ำ นายชัยธวัฒน์เลยกล่าวว่านะคะ คนที่จะได้รับสิทธิอันนี้เป็นส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นพวกมาเฟียทั้งนั้นเลย พวกอิทธิพล พวกระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยทางด้านการเมือง มีฐานะ แต่คนธรรมดานะคะ ตาสีตาสาไม่เคยได้รับสิทธิอันนี้เลย จึงเกิดคำถามขึ้นมาว่า เพราะอะไรนะคะ ทักษิณชินวัตรจึงได้รับสิทธิ์อันนี้ แต่เพียงผู้เดียว แล้วก็รักษามาแล้วเป็นระยะเวลาเกือบครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่นะคะก็ได้รับการเพิกเฉยจากการร้องเรียนของทุก ทุกหมู่เหล่านะว่าต้องการทราบถึงข้อมูลก็คือทางการก็จะอ้างอย่างเดียวนะคะ ว่ามันเป็นสิทธิ์ของทักษิณที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลก็ได้ แล้วก็ทางคุณต๋อมบอกว่าทำไมทักษิณถึงได้รับสิทธิ อันนี้คนเดียว เรื่องนี้รัฐบาลไม่ควรปล่อยเพิกเฉย ควรที่จะตอบสังคมให้มันชัดเจน และเรื่องนี้ก็เกิดการตั้งคำถามกับระเบียบราชทัณฑ์ที่ออกมาใหม่ด้วยว่าจะเอื้อให้กับนายทักษิณแบบสองมาตรฐานอีกหรือไม่ คุณต๋อมได้ให้สัมภาษณ์ว่าการควบคุมตัวนอก เรือนจำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และควรทำมานานแล้ว หลายประเทศที่เขามีการพัฒนา เขาก็มีกระบวนการแบบนี้อยู่เพื่อลด จำนวนผู้ต้องขังในเรือนจำ แต่หากระเบียบนี้เนี่ยจะถูกใช้แบบสองมาตรฐาน มีใครที่จะได้รับเพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือไม่ก็ต้องเข้าใจว่าสังคมเขามองเห็น และเขาก็รับไม่ได้ ก็เลยมีการตั้งคำถาม โดยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องตอบคำถามให้ชัดเจนทั้งสองกรณีเลยเพื่อให้สังคมนั้นสบายใจ ว่าเรื่องนี้เนี่ยทุกคนจะได้รับความเท่าเทียมยุติธรรมเสมอภาค ไม่มีใครอภิสิทธิ์เหนือใคร ระเบียบนี้เนี่ยยังมีปัญหาเช่น ถ้าไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน ว่าใครจะได้รับสิทธิ์หรือว่าพิจารณาคุมตัวนอกเรือนจำบ้าง แต่เป็นการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ล้วนๆ นั่นก็คืออะไร นั่นก็คือความมี ไบแอส ถูกไหมคะ ในเมื่อคุณให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพิจารณากันเองว่าใครเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าใครเกลียดใครเป็นบางคนก็สามารถที่จะชี้นิ้วได้เลยว่า เอามันเข้าไปในเรือนจำอย่าให้มันออกมารักษาตัวข้างนอกอะไรเงี้ย คือใส่หัวมันเข้าไป เก็บเข้าไป อย่าให้มันออกมาอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเลือกที่รักมักที่ชังนะคะ หรือคล้ายๆเรียกว่าเป็นเป็นพรรคเป็นพวกกัน สมมติว่าใครไม่ชอบนักการเมืองคนนี้นะคะ ก็ขังลืมไปเลยดีกว่า สมมตินะคะว่าขังลืมเทพไทย อ่าแต่ว่าทักษิณนี่ก็คือปล่อยให้ออกมาข้างนอก อย่างนี้ก็แสดงว่าไม่ไม่ได้มีความเป็นธรรมอะไรเลย แล้วก็คุณต๋อมนะคะก็ยังบอกเลยบอกว่าเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาทั้งเรื่องของทักษิณแล้วก็ระเบียบที่มันมีความหละหลวมแล้วก็ไม่ได้โปร่งใสให้ใครตรวจสอบได้ด้วยซ้ำ เมื่อได้ถามถึงเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลโรคแล้วก็การรักษานายชัยธวัฒน์ได้กล่าวว่าข้อมูลสุขภาพเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคล แต่กรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่ามีเหตุผลอย่างไรทำไมถึงได้ยกเว้นให้ทักษิณเพียงผู้เดียวนะเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วมันไม่เห็นเหมือนนก มันไม่เห็นเหมือนกับพวกบรรดาคนอื่นๆเลย ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพที่รุนแรงอาจจะมากกว่าทักษิณด้วยซ้ำมีความชัดเจนมากกว่าทักษิณด้วยซ้ำแต่ก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปพักรักษาตัวข้างนอก เมื่อถามว่าหากรัฐบาลยังคงเงียบอยู่ ทำอย่างไรนะหมายถึงว่าในแง่ของคุณชัยธวัฒน์แล้วก็ในแง่ของพรรคก้าวไกล ก็ได้กล่าวว่ายังไงก็ตามนะคะทางฝ่ายค้านเนี่ยจะ ตรวจสอบอย่างแน่นอนโดยตนคิดว่าฝ่ายบริหารเนี่ยควรที่จะตอบสังคมให้ได้ในเร็ววันนี้อย่างเงียบต่อไปแล้วอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะเพราะว่ามีหลายหน่วยงานเลย แล้วก็ประชาชนเขาก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากนะกับความอยุติธรรมในครั้งนี้นะคะนี่ก็ฝากไว้เนาะเพราะว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วแหละทั้งของศรีสุวรรณด้วยทั้งของพรรคก้าวไกลนะคะคุณต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธน